วันนี้พามาพบกับความคมชัดแบบ Super 3D กันครับ ในรถ TOYOTA ALPHARD ครับมาชมกันเลยครับ นี่ครับสวัสดีครับคุณเทพครับ
สวัสดีครับ คุณวิลลี่ครับ
คันนี้มาติดตั้งอะไรครับคุณเทพ
คันนี้เนี่ยมาติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นมาพร้อมกับกล้องรอบคัน 360 องศา Super HD เลยครับ
นี่ครับ เป็นกล้อง 3D ครับแบบ Super HD ครับ คมชัดทุกมุมมองครับ ลากติดไปสัมผัสเลยนะคุณเทพ
ใช่ครับ เลือกดูมุมได้ทีละวิวเลยครับ
แล้วสเปคจอตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตัวนี้เนี่ยสเปคจอมาถึง RAM 8 ROM 128 ความคมชัดหน้าจอเป็น 2K เลยครับนี่
โอ้โห ภาพคมชัดมากครับ ขนาด 10 นิ้วครับ แรม 8 ROM 128 ครับ แล้วยังไม่พอนะ คันนี้ยังมีจอหลังด้วยนะคุณเทพนะ
ใช่ครับ
นี่ครับ จอเพดาน 15 นิ้ว Super Slim ครับ ดีไซน์บางเฉียบครับ งานติดตั้งเนียบนิ่งสวยงามครับ ในรถ TOYOTA ALPHARD คันนี้ครับ โอเคครับ คุณเทพครับ แล้วจอด้านหลังยังเล่นเป็นระบบ Android อิสระได้ด้วยใช่ไหมครับคุณเทพครับ
ได้ครับใช่เลยนี่ touch screen จากจอเพดานได้เลยครับ
นี่
นี่
โอ้โห สุดยอดมาก ๆ ครับ เล่นแยกอิสระตอนหน้าตอนหลังได้เลยครับ แล้วจอใหญ่ขนาด 15 นิ้วเลยนะคุณเทพ
ใช่ครับ
โอ้ ดูได้ครบครันเลยครับคันนี้ครับ
Protect Sentinel. Get him locked up inside.
โอเคครับ ยังไงฝากผลงานร้าน Mirage Audio ไว้ด้วยครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ
Autobot brothers.